ตุงเข้ามา
เดี๋ยวไปช่วยเรื่องบล็อกกิ้งนะ
จริง เมื่อคืนหนูไปเห็นมาลัย หนูไม่บอกว่าเป็นใคร คนหนึ่งในคณะนี้แหละ มาลัยเขาปังมาก หนูตกใจเลยอ่ะ หนูเห็นหนูตกใจเลย ขอบคุณครับ อ้าวหนูปิดเสียงก่อนนะพี่ พี่พี่ หนูออกมาแล้ว เดี๋ยวต้องลงไลฟ์แล้วนะคะ คุณเนตรมีไลฟ์งานต่อ พี่ๆช่วยกันตุ้งมาให้คุณเนตรนะ หนูอยากให้คุณเนตรได้เยอะๆอะ พูด จริงๆเลย เพราะว่าคุณเนตรเขาชอบไม่เปิด เขาชอบเกรงใจพี่ๆ นานๆเขาจะมาเปิดที หนูอยากให้แบบมาลัยแบบ เอาแบบให้หนูเก็บไม่ไหวอะพรุ่งเนี้ย เอ้ย วันลิเกสิเพราะว่าพรุ่งนี้ได้ยอดแล้ว ช่วยกันนะครับ ให้ตกใจเลยเดี๋ยวพอหนูคืนโทรศัพท์อะ ให้ให้คุณเนตตกใจเลย อะไรนะ อ๋อโอเค ครับ เดี๋ยวไปให้กิษดา เซฮายพี่พี่ก่อน
นี่มันทีโน้นี่มันทีบิวเนี่ยนะ
บอกให้เขาช่วยตุ้งให้คุณเนตดิ
ใช่ไง โอ้โห เขาได้สี่แสนกว่าแล้วมั้ง
ยังไม่ถึง
แนทได้สี่
แล้วหนูล่ะหนูยังไม่ได้สั่งสองหมื่นยังไม่ได้เลยยังไม่ไหลเลยเนี่ย
สี่ร้อยใบเทาแล้วนี่เราอะ
หนู
เรา
จะลง
เอหนูบอก
เนี่ยเท่าไหร่แล้ว
ยังไม่ถึงเนี่ยเขาบอกอยากเห็นหนู
เน้นมันแบบ สถาน
บอกให้
สี่แสนแต่ตรงต่างหากอีกนะ
ตุ้งให้คุณเนตดิ
เฮ้ยเดี๋ยวทุ่มหนึ่งเฮ้ยช่องผมมาแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยวรอกัน
เดินบอก
ทุกคนเดี๋ยวรอทุ่มกว่านะ
ตอนนี้พี่ได้ห้า
ผมจะไปไลฟ์ช่องปกติละ
ตอนนี้พี่ได้ห้า
เอาบอกแบบนึงว่าตุ้งให้คุณเนต
ใบแดงแล้ว
เขานี่เขาไม่หยุดเลยนะพี่ฝ้ายของผมยังไม่ขนาดนี้เลยนะ
เอา ดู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 
เหลาลานอ่ะ
พูดคำเดียว
ตรงให้น้องนุ่นหน่อยนะครับเพราะว่าเขาได้ไม่เยอะเท่าไหร่
เออ
หนูต้องกินเยอะๆนะเนี่ย
แต่ผมเนี่ยแม่งไม่ได้เลยนะ
อุ้ยเห็นที่ท้องแข็งแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ยังไม่ได้ไหลเลยเมื่อวานได้เป็นน้อยหนึ่ง
เออ
โอเค
เมื่อวานได้สิ นี่ โหนี่ขึ้นมาไม่หยุดเลยไอ้นั่นมันมันโชว์อ่ะโอ้ดูดิเนี่ย
เพิ่งขึ้นเนี่ยแหละ
มันโชว์มาตลอดเลย
เพิ่งขึ้นเนี่ยแหละตอนแรกอ่ะ ไม่ได้ ตอนแรกไม่ขึ้น โอ้ยพี่ตุงกันรัวมากเลยหนูขอบคุณมากเลยค่ะจริงๆ <laughs> เฮ้ยหนูเปิดเสียงแล้วเปล่า หนูเปิดเสียงแล้วนะ โอ้พี่ ตุงกันรัวมากเลยอ่ะ ตุงกันรัวจัดอ่ะ หนูบอกว่าให้ตุงกันมาให้คุณเนตรเพราะว่าคุณเนตรอะมาอะไรต้องฟังถูกไหม
นี่ใส่เอฟเฟกต์แบบตาสีฟ้าด้วย
คุณเนตรเป็นคนใส่จ้ะ
โอ้โห เป็นรูปพระเจ้าอีก
ตุงรัวมากเลยค่ะตอนเนี้ยหนูเห็น หนูเห็นแหละ ฮะ จะเดินไปปิดแล้วปิดแล้วเดี๋ยวไลฟ์พาเนีย คุณเนตรบอก มาให้หนูไง ให้เขาไปดู ไปไงมะ เดี๋ยวมา ยังไม่ถึงร้อยใบเทาเลยค่ะ หนูเอาอะไรมาพูดว่าสี่
ป้าเขาเดินมาหาหนูแล้วถามว่าน้องนุ่นอยู่ไหนบอกอ๋อเขาทำงานอยู่จ้าซ้อมอยู่จ้า
ป้าคนไหน
แล้วป้าเขาก็เดินเข้าไปเลย เขาบอกไปไปดูสักหน่อยไป
ดูได้เหรอ
ก็งงเหมือนกันนะนั่นนั่นมีลูกทั้งสอง
โอ้พี่คะขอบคุณครับรัวมากเลยครับ รัวมากเลยครับพี่ พี่พี่รัวมากเลยครับ เพราะว่าหนูอย่างชอบเลยวะ <laughs> ชุใช่ถูกคุณเนตต้องฟังสุด ใช่ถูก
สรุปว่าจะไปถ่ายรูป
โอ้โหรัวมากเลยครับ เอาอีก เอาอีกครับ จะลงไลน์แล้วอ่ะ มาแล้ว มาอีก มาอีก โอ้ย ขอบคุณครับ อุ๊ย อุ๊ยพี่ อุ๊ย สองใบเท้า โอ้ โอ้ พี่ ให้หนูขึ้นไลฟ์หนูแล้วก็ปักของคุณเนตใช่ไหม แต่คนเขาก็จะไปดูคุณเนตกันน่ะ ตอนที่คุณเนตไลฟ์ขายของ พี่พี่ หนูตื่นเต้นอะแบบว่ารัวเลยอะ โอ้ย เอาอีก เอา อู้ อู้ไม่ พี่ อุ้ย อู้ อุ้ยพี่มันปันปังมากเกินไปอ่ะ มันรัวมากเกินอ่ะ แล้วไม่ใช่ยอดน้อยๆนะเนี่ย ที่เข้ากันมาเนี่ย เอาให้คุณเนตตกใจเลยใช่ค่ะ จริงๆนะ หนูอะไปเห็นมาลัย หนูยังแบบว่า คิดเลยว่าแบบ โอ้ มันปังอ่ะ ปังมากเลยจริงๆ เขาเขาทำแล้วไงครับ เขานั่งทำอะไรกันอยู่อย่างเงี้ย หนูอยากให้น้องได้แบบนั้น หนูไม่บอกหรอกว่าเป็นของใครอะล่ะ พี่ๆเดากันเอง ไม่รู้อะแต่เจ้าหญิงของหนูต้องปังอะแค่นั้นอะ จะให้หนูทำอะไรก็ยอม หนูพูดแค่นี้ ใช่ เจ้าหญิงของหนูต้องปัง พี่ๆติ๊งเข้ามาอีกนะ แต่ว่าเนี่ยหนูเกินเวลาแล้วคุณเนตให้หนูลงยี่สิบห้านะ หนูเกินมาห้านาทีแล้ว หนูจะให้เขา ว่า ปังมาก ใช่ คุณเนตรอะเขาชอบเกรงใจเขาไม่ชอบเปิดตุง นานๆเขาจะมาเปิดทีแล้วอันนี้หนูเห็นว่าเป็นงานใหญ่อ่ะพี่ ยังไม่ถึงร้อยเลยครับ เมื่อวานได้ไป แปด ก็คือจะติดวันพรุ่งนี้คอนเสิร์ต วันนี้ วันนี้ก็คือจะไปติดของงานลิเก โอ้ยเปิดอีกแล้วว่ะหนูต้องปิดเสียงอ่ะ หนูจะไปหนีไปที่ไหนได้อ่ะ หนูเดินไปข้างนอกดีกว่า หนูเดินไปข้างนอกดีกว่า อุ้ยขอบคุณหนึ่งใบเท้าครับ หนูหนีดีกว่า นุ่นน่ะเป็นคนขี้เกรงใจ จริง ใครไม่ อยู่กับเขาอะไม่รู้หรอกค่ะพี่ ว่าเขาเป็นไง หนูเนี่ยอยู่มา ได้กินนอนด้วยกันมาสามเดือนเนี่ย หนูแบบรู้เลย ปกติก็แค่แบบเป็นแฟนคลับธรรมดา ไม่ได้แบบอยู่กินกันนอนด้วยกัน นี่คือกินด้วยกันนอนด้วยกันทำอะไร เห็นกันหมดละทุกอย่าง เขาน่าสงสารนะ เขาเป็นคนดี ไม่เคยเอาเปรียบใคร แล้วก็ น่ารักอะ ขี้เกรงใจ เป็นคนที่แบบอะไรก็ได้อะ อะไรก็ได้ แต่หนูก็ไม่เข้าใจนะ มีคนแบบทักมาหาหนูเยอะมากเลยแล้วแบบว่า บอกให้น้องแบบทำตัวให้เหมือนผู้ใหญ่หน่อยให้เหมือนอายุสามสิบหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เป็นของเขาแบบเนี้ยแหละ รักที่เขาเป็นเขา อืม พี่ๆตุ้งกันมานะ หนูแอบอยู่ตรงเนี้ยแหละ จนกว่าเขาจะเดินออกมาเอาโทรศัพท์ไปเองแล้วกันเนาะ หนูจะอยู่ตรงเนี้ย พี่ๆก็ตุ้งมาให้เขาตกใจเลย เพราะเขาขี้เกรงใจจริงๆ อย่างวันเนี้ยหนูก็บอกเขาว่าคุณเนตร ข้างในมันลิขสิทธิ์ ข้างในลิขสิทธิ์อยู่ไม่ได้ หนูก็เลยบอกว่า เอ่อ ให้คุณเนตรเปิดเลย อืม อ๋อไม่อยากเปิดหรอก วันนี้ วันนี้ วันนี้
วิ่งกันบ้าง
เต้นไปวิ่งเลย
โอเค
ใครอะได้เท่าไหร่อะได้เท่าไหร่ เต้นขี้หมู ใช่ค่ะหนูเป็น เอฟ ซี นุ่นมาก่อน เป็น เอฟ ซี แล้วก็โดน ซี เอฟ เรียบร้อย พี่ ใช่ค่ะ เข้ามาติดตามตั้งแต่ต้นปี ปลายปีมกรา แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรดลจิตดลใจ ยังไม่ถึงหกเลยครับ ใช่ ตั้งแต่ปลายมกราค่ะ ที่หนูเข้าวงการ วงการดำดง หนูเข้าวงการดำดงปลายมกรา พี่ๆช่วยกันตุงนะคะ เดี๋ยวน้องก็ต้องลงไลน์แล้ว เพราะว่าน้องมีไลน์พาเนีย ขอบคุณห้าร้อยใบแดงครับ พี่ต้องออกมาเนี่ย เพราะว่าเสียงมัน แต่ว่ามาอยู่ด้วยกันอะสามเดือนค่ะ เข้าเดือนที่สี่ที่มาอยู่ด้วยกันแบบว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเลยอะเข้าเดือนที่สี่แล้วครับ ก็แนทบอกว่าเออยังไม่ไม่อยากให้เห็นหนูก็เลยไม่กล้าให้ดูให้ดูได้แค่แวบๆน่าจะหนึ่งทุ่มค่ะ ใช่ทำงานเสร็จไลฟ์ต่อ ใช่พี่หนึ่งตอนนั้นเรายังนั่งทำอะไรด้วยกันอยู่เลยเนาะตอนนี้เป็นเป็นอะไรไปแล้ว หนูอะไปเป็นอะไรแหละไปแล้วเลย หนูอยู่นครปฐมครับ แล้วมันก็แปลกนะ คือหนูอะเป็นรุ่นน้องฝ้ายที่เรียนราชภัฏฝ้ายฝ้ายจบราชภัฏแล้วหนูก็เรียนราชภัฏหนูเป็นน้องฝ้ายรุ่นน้อง อืม ก็แต่ว่าไม่ได้แบบสนิทกันนะ ก็แค่แบบรู้ว่าเออ เรียนอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย บุญสัมพันธ์ล้วนๆบุญสัมพันธ์หรือว่าเวรกรรม พรหมลิขิต ใช่ถูก พี่อีฟเขานั่งอยู่เนี่ย เขาไม่เดินมาหาหนูเลิกกันเหรออุ้ยคุณเนตรมาแล้วพี่พี่ตุ้งเร็วตุ้งตุ้งคุณเนตรกำลังเดินมา บอกเขาก่อนดิเขาว่ารอคุณเนตรอยู่อยู่
ทุกคนเดี๋ยวลงก่อนนะ เดี๋ยวมาไลฟ์ท่านเนี้ยหนึ่งชั่วโมง เจอกันนะ ใครที่อยากกดตาเทีย โอเค บ๊ายบายคนเหนื่อยอะ